มีผู้เล่นไม่กี่คนที่จะถูกเปรียบเทียบกับตำนานลอสแอนเจลิสเลเกอร์สโคบี้ ไบรอันท์เพราะนอกจากจะต้องเก่งสุดโลกในสนามยังไม่พอ จะต้องมีความคิด ความทะเยอทะยาน ความทุ่มเท ยอมที่จะทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้ได้มาในสิ่งที่ต้องการ หรือ Mamba Mentality แต่มีผู้เล่นคนหนึ่งที่ถึงแม้จะอายุยังน้อย ก็ถูกเปรียบเทียบว่าเขาเนี่ยแหละคือโคบี้ ไบรอันท์คนต่อไป ไม่ว่าจะเป็นสไตล์การเล่น หรือความคิดที่มีต่อกีฬาบาส และยังได้รับความมั่นใจจากโคบี้เอง ว่าเขานั้นจะสามารถกลายเป็นตำนานได้อีกด้วย วันนี้เราจะมาดูประวัติของเดวิน บูเกอร์ ผู้เล่นที่มีทักษะการทำคะแนนครบเครื่อง และเคยทำ 70 แต้มได้ในเกมเดียว แต่ก่อนเริ่มผมก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ผม NBA BKK ด้วยนะครับ จะได้ช่วยให้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป เรามาเข้าเรื่องกันเลย เดวิน อาร์มานี บุ๊กเกอร์นั้นเกิดวันที่ 30 ตุลาคม ปี 1996 ที่เมืองแกรนด์แรพิดส์ในรัฐมิชิแกน สหรัฐอเมริกา ให้กับแม่เวโรนิกา กูเทียเรส กับพ่อเมลวิน บุ๊กเกอร์ ซึ่งหลายคนอาจจะไม่รู้ แต่พ่อของเขานั้นเคยเป็นนักบาส และเคยเป็นผู้เล่น NBA 2 ซีซั่นในยุค 90 แล้วเล่นบาสเป็นอาชีพ ที่ยุโรปกับเอเชีย ทำให้เวโรนิกาต้องเลี้ยงบุ๊กเกอร์คนเดียวเป็นซะส่วนใหญ่ตอนเด็กๆ ในช่วงที่เมลวินอยู่ต่างประเทศ แต่ทุกครั้งที่มีโอกาสแม่ของเขาก็จะช่วยให้บุ๊กเกอร์ไม่ได้ห่างจากพ่อมากนัก โดยการช่วยจัดให้ทั้งคู่ได้คุยกันทางโทรศัพท์บ่อยๆ และเมื่อไหร่ที่พ่อเขามีเวลาหลังจากจบซีซั่นพ่อเขาก็จะกลับมาอเมริกา แต่เนื่องจากเขานั้นอยู่อีกที่หนึ่งในรัฐมิสซิสซิปปี แม่ของเขาก็จะปล่อยให้บุ๊กเกอร์ไปอยู่กับเมลวินในช่วงที่พ่อเขากลับมา ซึ่งทุกครั้งที่เดวิน บุ๊กเกอร์ไปอยู่กับพ่อก็จะเล่น Basketball ทำให้บุ๊กเกอร์เริ่มที่จะสนใจในกีฬา Basketball บวกกับการที่เขามีความเป็นนักกีฬาอยู่ในสายเลือด เขาก็เริ่มโชว์ความสามารถตั้งแต่เด็กๆ และในปี 2008 เดวิน บุ๊กเกอร์ก็ได้มีโอกาสได้ดูพ่อเขาเล่นเป็นครั้งแรกตอนไปเที่ยวอิตาลี และยังเคยได้เล่น1ต่อ1กับผู้เล่น NBA ในอนาคต ดานิโล กาลานารีอีกด้วย ทำให้เกิดความฝันว่าเขานั้นอยากจะเป็นนักบาสแบบคุณพ่อในอนาคต ซึ่งพ่อของเขาที่ได้เรียนรู้ความฝันของลูกก็ได้ตัดสินใจเกษียณจากบาสมืออาชีพ กลับมาอยู่อเมริกาจะได้มีเวลาฝึกฝนและใกล้ชิดกับบุ๊กเกอร์ให้มากขึ้น ซึ่งพ่อของเขาก็พยายามขอให้บุ๊กเกอร์มาอยู่กับเขาที่รัฐมิสซิสซิปปี หลังจากบินไปนั่งดูบุ๊กเกอร์เล่นบาส แม่เขาก็ได้ตัดสินใจยอมให้เดวินไปอยู่กับพ่อเขาตอนบุ๊กเกอร์เรียนจบม.3 โดยเมลวินนั้นมีจุดประสงค์2อย่างจากการพาบุ๊กเกอร์มาอยู่กับเขา ข้อแรกก็คือเขาอยากให้บุ๊กเกอร์ได้เจอการแข่งขันที่เต็มไปด้วยผู้เล่นผิวสีที่มีความว่องไวและรวดเร็วกว่าที่เขาเคยเจอ เพราะเขานั้นย้ายมาจากที่ที่ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นคนผิวขาวอยู่ และอีกเหตุผลก็คือเขานั้นอยากให้บุ๊กเกอร์เปิดโลกอีกด้านหนึ่งได้เจอกับชีวิตจริง ที่ในสังคมนั้นมีเด็กหลายคนที่โตมาโดยไม่มีคุณพ่อ มีชีวิตที่ยากลำบากตั้งแต่เด็กๆ ซึ่งเป็นสิ่งที่เดวินนั้นไม่เคยต้องเจอกับตัว บูเกอร์นั้นเคยกล่าวถึงการย้ายครั้งนี้ว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ยากลำบาก พ่อของผมพาผมไปในย่านที่ไม่ค่อยดีนัก ทำให้ผมได้เรียนรู้อะไรมากมาย แล้วการที่ฉันยังเด็ก ฉันต้องเข้าใจวัฒนธรรมที่แตกต่างกัน และเข้าใจเด็กเหล่านี้ที่ถูกเลี้ยงดูมาในแบบที่แตกต่างกับผม ผมก็ต้องพยายามเพื่อที่จะได้รับความเคารพนับถือจากคนอื่นๆ ซึ่งมันก็ไม่ได้มาง่ายๆ เป็นช่วงปรับตัวสำหรับผม ซึ่งพ่อของเขาก็คิดถูกเพราะบุ๊กเกอร์นั้นเติบโตและแข็งแกร่งขึ้นอย่างมาก ไม่ว่าจะบนสนามหรือนอกสนาม บุ๊กเกอร์นั้นเข้าเรียนที่โรงเรียนม.ปลาย Moss Point ซึ่งพ่อของเขาก็ถูกจ้างมาเป็นผู้ช่วยโค้ช ซึ่งการที่เรียกว่าเขามีบาสอยู่ในสายเลือด บวกกับการฝึกฝนกับพ่อของเขาที่เคยเป็นผู้เล่น NBA บุ๊กเกอร์ก็เริ่มที่จะฉายแววพรสวรรค์ในม.4 เขานั้นทำ 22.8 แต้มต่อเกม และในเกมที่แข่งกับ Harrison Central เขาก็สามารถชูต buzzer beater จากครึ่งสนามพาทีมชนะได้ ตอนขึ้นม.5 เนื่องจากผู้เล่นหลายคนของ Moss Point นั้นเรียนจบบุ๊กเกอร์นั้นเลยถูกดึงไปเล่นตำแหน่ง point guard แต่นั่นก็ไม่ทำให้เขาถดถอยในการเล่นเลย แต่กลับตรงกันข้ามมากกว่า เพราะเขานั้นเล่นดีขึ้นอย่างก้าวกระโดด ทำเฉลี่ย 29.7 แต้มต่อเกม แต่นั่นยังไม่ใช่สิ่งที่น่าประทับใจมากที่สุดของเขา เพราะนอกจากโดดเด่นในสนามบาสยังไม่พอ ในห้องเรียนเขานั้นก็สามารถทำเกรดเฉลี่ย 3.81 ควบคู่ไปได้อีกด้วย บุ๊กเกอร์นั้นสามารถทำ 49 แต้มคนเดียวนำทีมชนะในเกมกับ Blue Maker Technology Magnet ใช่ครับ มีโรงเรียนชื่อนี้อยู่จริงๆ ซึ่งตอนจบซีซั่น บุ๊กเกอร์ก็ได้รับรางวัลมากมาย ได้ทุนนักกีฬาจากมหาลัยท็อปๆของสหรัฐตั้งแต่ Duke North Carolina หรือ Michigan เป็นต้น และหลังจากจอห์น แคลพารีโค้ชในตำนานของ University of Kentucky ได้ดูบุ๊กเกอร์เล่นเป็นครั้งแรกที่ Nike Elite Youth Basketball League เขานั้นก็ได้ยื่นทุนนักศึกษาให้กับบุ๊กเกอร์อีกด้วย ในปี 2013 บุ๊กเกอร์ที่ขึ้นม.6 ก็ถูกเชิญไปแคมป์ของนักบาส NBA มากมาย ไม่ว่าจะเป็นแคมป์ของเลบรอน เควิน ดูแรนต์ หรือคริส พอล และเขาก็ได้โชว์ความสามารถในการชูตโดยการคว้าแชมป์ชูต 3 แต้มของ Under Armour Elite 24 Showcase ส่วนอาชีพเขาที่ม.ปลาย เขานั้นก็โชว์ความเก่งอย่างต่อเนื่องทำเฉลี่ยต่อเกมมากขึ้นมาเป็น 30.9 แต้ม ซึ่ง 38 แต้มของบุ๊กเกอร์สามารถนำทีมชนะ Pass Christian ทำให้เขาเป็นผู้เล่นที่ทำแต้มมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของโรงเรียน Moss Point ทำลายสถิติเดิม 2,251 แต้ม ซึ่งตอนจบซีซั่นนี้เขาสามารถทำ 2,518 แต้มได้ใน 3 ปีที่มอส เขานั้นยังถูกรับเชิญไป 2014 McDonald's All-American Game อีกด้วย เริ่มกับเพื่อนร่วมทีมในอนาคตอย่างคาร์ล แอนโทนี ทาวน์ส บุ๊กเกอร์นั้นตัดสินใจไป University of Kentucky และให้เหตุผลว่าเขานั้นชื่นชอบประวัติศาสตร์ที่ยาวนานของ Kentucky และโค้ชในตำนานจอห์น แคลพารี ซึ่งเขานั้นก็ไม่ใช่ผู้เล่นโดดเด่นคนเดียวที่ไปเคนทักกี้ในปีนี้ เพราะเขานั้นต้องร่วมกับผู้เล่น 5 ดาวอีกหลายๆคน ที่จะกลายมาเป็นผู้เล่น NBA อย่างคาร์ล แอนโทนี ทาวน์ส วิลลี่ คอลลีสไตน์ และเทร ลาวส์เป็นต้น ถึงแม้ว่าคาร์ลแอนโทนี ทาวน์ส์นั้นจะได้รับความสนใจมากกว่า ถูกมองเป็นผู้เล่นที่เก่งที่สุดในรุ่นนี้ ส่วนบุ๊กเกอร์นั้นก็ต้องมีบทบาทเป็นตัวสำรองของทีมเคนทักกี้ แต่ก็มีผลงานดี ถึงแม้จะไม่ได้เป็นตัวจริง ทำ 10 แต้ม 2 รีบาวด์กับ 1.1 แอสซิสต์ต่อเกมใน 38 เกมที่เล่นให้กับ Kentucky Wildcats ถูกรับเลือกเป็น SEC ตัวสำรองแห่งปี SEC All Freshman Team ก่อน NCAA Tournament จะเริ่มต้นขึ้น Kentucky ถูกมองเป็นหนึ่งในทีมตัวเต็ง เนื่องจากเต็มไปด้วยผู้เล่นเก่งๆ และยังไม่แพ้สักเกมเลยตั้งแต่เปิดซีซั่นมา แต่ในรอบ 4 ทีมสุดท้าย Kentucky ก็ต้องพ่ายแพ้ให้กับทีมวิสคอนซิน 71-64 ที่ถูกนำโดยผู้เล่น NBA ในอนาคตอีกคน แฟรงค์ คามินสกี้ โดยบุ๊กเกอร์นั้นสามารถทำ 6 แต้มได้ใน 19 นาทีที่ลงเล่นในเกมนี้ จบซีซั่นเคนทักกี้มีสถิติชนะ 38 เกมแพ้แค่ครั้งเดียว และบุ๊กเกอร์กับเพื่อนร่วมทีมอีกหลายคนก็ได้ตัดสินใจประกาศเข้า 2015 NBA Draft บุ๊กเกอร์นั้นถูกเลือกโดย Phoenix Suns เป็นอันดับที่ 13 ซึ่งเป็นรองเพื่อนๆเคนทักกี้ถึง 3 คน เพราะคาร์ลแอนโทนี ทาวน์ส์นั้นถูกเลือกโดยอันดับที่ 1 วิลลี่ คอลลิสไตน์อันดับที่ 6 ส่วนเทร ลาวส์เป็นอันดับที่ 12 พอมองย้อนไปแล้วก็ไม่น่าเชื่อนะครับว่าจะมีผู้เล่นถึง 12 คนที่ถูกเลือกก่อนเดวิน บุ๊กเกอร์ ในซีซั่นแรกของเดวินใน NBA เขานั้นก็ต้องเป็นตัวสำรอง เกมแรกของเขาใน NBA ที่แข่งกับ Dallas Mavericks บุ๊กเกอร์ก็สามารถทำ 14 แต้มได้ใน 21 นาทีที่ลงเล่น ซีซั่นแรกของเขากลับกลายมาเป็นซีซั่นสุดท้ายของตำนาน NBA โคบี้ ไบรอันท์ ซึ่งเป็นผู้เล่นคนโปรดของเดวิน บุ๊กเกอร์ ในเดือนมีนาคมปี 2016 โคบี้ ไบรอันท์ที่อยู่ในปีสุดท้ายของอาชีพ NBA กว่า 20 ฤดูกาลที่มีเรื่องราวมากมาย จะต้องมาเจอกับเดวิน บุ๊กเกอร์เพิ่งอยู่ในปีแรกของ NBA เป็นน้องใหม่วัย 19 ปีเท่านั้น แล้วบุ๊กเกอร์นั้นทำอะไรเมื่อเขาพบว่าเขาได้ลูกบาสและถูกประกบโดยไอดอลของเขาในเกมสุดท้ายของโคบี้ที่ฟีนิกซ์ บุ๊กเกอร์นั้นได้กล่าวว่าเขานั้นได้ใช้ท่าของโคบี้ใส่โคบี้ทันที หันไปทางขวาเพื่อชูตโคบี้ fadeaway ใส่โคบี้ แต่ลูกยิงของเขาลูกนั้นมันก็ไม่ลง แต่มันก็ทำให้โคบี้เห็นบางสิ่งบางอย่างในเด็กคนนี้ อายุแค่ 19 ปีมีความมั่นใจพอที่จะใช้ท่าไม้ตายของเขาใส่เขาเอง ซึ่งหลังจบเกมโคบี้ก็ได้เข้ามาหาแล้วพูดกับบุ๊กเกอร์ว่ารู้อะไรไหม ฉันก็ทำแบบเดียวกันเมื่อฉันถูกประกบโดยไมเคิลจอร์แดนเป็นครั้งแรก และทั้งคู่ก็ได้มีการสนทนากันหลังจบเกม โคบี้ก็เซ็นรองเท้าให้กับบุ๊กเกอร์ รองเท้าข้างหนึ่งเขียนว่าถึงเด็กน้อย และอีกข้างหนึ่งเขียนว่าจงเป็นตำนาน Be Legendary โคบี้ไม่ได้แค่เขียนแต่เขาได้บอกบุ๊กเกอร์อีกว่าจะต้องทำอะไรเพื่อไปได้ให้ถึงจุดนั้น บุ๊กเกอร์นั้นมี footwork ที่ดี มีศักยภาพและความคิดที่จะสามารถเป็นตำนานของ NBA ได้ แต่มันก็ต้องใช้ความพยายาม ความกระหาย และความอดทนเพื่อที่จะได้มาสิ่งนั้น ซึ่งการที่ได้รับความนับถือจากโคบี้ ไบรอันท์นั้นเป็นสิ่งที่สุดยอดมาก แล้วยิ่งสุดยอดไปอีกที่มีเด็กอายุแค่ 19 ปี จะได้รับความเชื่อมั่นจากโคบี้ บุ๊กเกอร์นั้นยังได้สักแขนของเขาเป็นข้อความที่โคบี้เขียนไว้ในรองเท้าของเขาว่าจงเป็นตำนานหรือว่า Be Legendary ไว้อีกด้วย หลังจากเพื่อนร่วมทีมเอริก เบลดโซเกิดอาการบาดเจ็บในซีซั่นนี้บุ๊กเกอร์นั้นก็ได้กลายมาเป็นผู้เล่นตัวจริงจนจบซีซั่น เขากันก็ทำผลงานได้ดีทำเฉลี่ย 13.8 แต้ม 2.5 รีบาวด์กับ 2.6 แอสซิสต์ต่อเกม จบซีซั่นแรกถูกโหวตให้เป็นอันดับที่ 4 ของ rookie แห่งปี และถูกรับเลือกให้เป็น NBA All Rookie Team 1 ในซีซั่น 2016-2017 บุ๊กเกอร์ก็ระเบิดฟอร์มการเล่น ส่วนหนึ่งอาจจะมาจากการที่ไอดอลของเขาโคบี้ ไบรอันท์นั้นมีความมั่นใจและเชื่อมั่นในตัวเขา บวกกับการฝึกซ้อมที่มากกว่าคนอื่นๆ ในวันที่ 12 มกราคม ปี 2017 เขาก็สามารถทำ 28 แต้มได้ในควอเตอร์เดียว สร้างสถิติทำแต้มมากที่สุดใน 1 ควอเตอร์ของทีม Phoenix Suns และถูกรับเลือกให้ติดทีม 2017 Rising Star Challenge แต่ในวันที่ 24 มีนา ในเกมกับ Boston Celtics เขานั้นก็เป็นผู้เล่นที่ 6 ในประวัติศาสตร์ของ NBA ที่สามารถทำ 70 แต้มได้ในเกมเดียว และเป็นการทำแต้มที่มากที่สุดตั้งแต่โคบี้ ไบรอันท์ทำ 81 แต้มในปี 2006 ซึ่งหลังจากเกมที่บุ๊กเกอร์สร้างสถิตินี้ เขาก็ได้รับข้อความไม่ใช่จากใครที่ไหนจากโคบี้นั่นเอง เป็นอีโมจิเบ่งกล้าม เพื่อชื่นชมบุ๊กเกอร์ในผลงานเขา เท่านั้นยังไม่พอโคบี้ยังลง Twitter ไว้อีกว่า Book him หรือว่าจับตามองผู้เล่นคนนี้ไว้ได้เลยเดวิน บุ๊กเกอร์นั้นจบซีซั่นนี้ทำเฉลี่ย 22.1 แต้ม 3.2 รีบาวด์กับ 3.4 แอสซิสต์ต่อเกม ซึ่งถือว่าเป็นซีซั่นที่ทำให้คนทั้งโลกเห็นบุ๊กเกอร์เป็นผู้เล่นดาวรุ่งคนหนึ่งของ NBA ข้ามมาในซีซั่น 2019-2020 เดวิน บุ๊กเกอร์ก็ได้ถูกรับเลือกเป็น NBA All-Star เป็นครั้งแรกในซีซั่นนี้ด้วยเฉลี่ย 26.6 แต้ม 4.2 รีบาวด์กับ 6.5 แอสซิสต์ แต่เนื่องจากสถานการณ์โควิด -19 ทำให้ NBA ต้องไปอยู่ใน bubble ซึ่งบุ๊กเกอร์นั้นสามารถนำทีม Phoenix Suns ชนะ 8 เกมรวด ไม่แพ้เลยใน NBA Bubble รวมถึงการยิงลูก fadeaway game winner ใส่ผู้เล่นที่มีเกมรับยอดเยี่ยมระดับโลกถึง 2 คน พอล จอร์จ กับคาวาย เลนาร์ดของ Los Angeles Clippers ได้อีกด้วย แต่ก็น่าเสียดายที่ Phoenix Suns ก็ต้องพลาดรอบ Playoffs ทำให้ Booker ยังไม่มีประสบการณ์เล่นใน Playoffs เลย ถึงแม้จะเข้ามาอยู่ใน NBA หลายปีแล้ว แต่ทุกอย่างมันก็กำลังจะเปลี่ยนไป เพราะว่าในซีซั่นถัดไป Phoenix Suns ก็ได้ All-Star Point Guard Chris Paul มาจาก Oklahoma City Thunder โดยทั้งคู่นั้นก็ได้นั่งคุยกันทันทีว่าพวกเขานั้นจะช่วยกันนำทีมนี้ได้อย่างไง และไปในทิศทางไหน Chris Paul ที่รู้บทบาทของเขาดี ในปีที่ 16 ของ NBA ก็รู้ว่าเขานั้นไม่ใช่หน้าตาของแฟรนไชส์นี้ และยอมถอยหลังช่วยให้ Booker เป็นเช่นนั้นอีกด้วย Chris Paul นั้นช่วยให้ Booker มีคู่หูที่ช่วยเติมเต็มในความชอบการแข่งขันของเขา ทั้งคู่ก็ผลักดันกันและกันให้เก่งกว่าอีกคน วันแรกของการฝึกโค้ชมอนตี้ วิลเลียมส์โค้ชของ Suns ก็ได้กล่าวว่าการดูทั้งสองแข่งกันอย่างสุดๆ เหมือนกับว่าทั้งคู่อยู่ห่างกันจากการมีเรื่องกันอีกแค่นิดเดียว แต่ทั้งคู่นั้นก็ทิ้งมันไว้ในการฝึก เพราะทั้งคู่รู้ว่าตัวเองนั้นต้องการอีกคน และถ้าพวกเขาไม่ได้เอาจริงในการฝึก ทีมนี้ก็จะไม่สามารถเป็นทีมที่ดีที่สุดที่พวกเขาจะสามารถเป็นได้ และพวกเขาก็คิดถูกจริงๆครับ Devin Booker กับ Chris Paul นั้นช่วยให้ทีม Phoenix Suns เข้ารอบ Playoffs เป็นครั้งแรกตั้งแต่ปี 2010 เป็นอันดับที่ 2 ของฝั่งตะวันตก Booker นั้นก็ถูกรับเลือกให้เป็น NBA All-Star อีกครั้ง ด้วยสถิติ 25.6 แต้ม 4.2 รีบาวด์กับ 4.3 แอสซิสต์ต่อเกม ในรอบแรกพวกเขาสามารถโค่นทีมแชมป์เก่า Los Angeles Lakers ไปได้ใน 6 เกม ซึ่ง Booker นั้นทำสถิติสูงสุดของเขาในเพลย์ออฟ 47 แต้มในเกม 6 กับ Lakers และในเกม 1 รอบชิงฝั่งตะวันตก Booker ก็ได้ทำ Triple Double ครั้งแรกของอาชีพ 40 แต้ม 13 รีบาวด์กับ 11 แอสซิสต์และในเกม 6 กับ Clippers เขาก็ทำ 22 แต้มช่วยให้ Phoenix Suns ชนะ Clippers 130-103 ปิดซีรีส์ 4-2 ด้วยนำ Phoenix Suns เข้ารอบชิง NBA Finals เป็นครั้งแรกตั้งแต่ปี 1993 แต่ในรอบชิงกับ Milwaukee Bucks ถึงแม้ Booker จะมีผลงานดี และ Phoenix นั้นขึ้นนำก่อน 2-0 แต่พวกเขานั้นก็ต้องพ่ายแพ้ 4 เกมรวดทำให้ไม่ได้ได้แชมป์ในซีซั่นนี้ แต่ก็เรียกได้ว่าเป็นซีซั่นที่ประสบความสำเร็จเป็นอย่างสูง เพราะไม่มีใครคิดว่าทีมนี้จะสามารถมาได้ไกลขนาดนี้ และตำนานของ Devin Booker ก็เหมือนจะเพิ่งเริ่มต้นขึ้นเท่านั้น และหลายคนรวมถึงสื่อหลายสำนัก ก็เรียกเขาว่าเขาเป็นโคบี้ ไบรอันท์คนต่อไป แต่เมื่อเขาถูกถามเกี่ยวกับเรื่องนี้ เขาก็ได้ตอบว่าฉันไม่ควรถูกเปรียบเทียบกับโคบี้ ไบรอันท์เนื่องจากเขานับถือไอดอลของเขา และเขาอยากที่จะสร้างเรื่องราวของเขาเอง เพื่อนๆคิดว่า Devin Booker เป็นผู้เล่นท็อป 10 ของ NBA แล้วหรือยัง ส่วนตัวผมคิดว่าเขาเข้ามาอยู่แล้วล่ะครับ จากซีซั่นที่ผ่านมา คอมเมนต์กันด้านล่างได้เลยนะครับ และอยากให้ผมทำประวัติของผู้เล่นคนไหนอีก แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ